จากตรงนี้เซเว่นนะแล้วตรงนี้คือท่าเรือที่เราขึ้นเรือลงเรือ มาจากเกาะสีชัง เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ ไปทางไปถนน อะไรนะ ตรง เขาเรียกอะไรศาลาที่ยื่นออกไปในทะเลว่าอับสลาง นี่ เส้นนี้จะไป เจ้าพ่อเขาใหญ่ ตรงนี้เป็นท่าเรือตรงนี้เป็นเซเว่น โอ้ คือเส้นนู้นเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นรถนะจะเห็นรถคือเป็นรถสองแถว แต่ตรงนี้จะเห็นเป็นรถส่วนตัวมีแถวเส้นนี้จะมีรถส่วนตัวด้วย ตอนนี้น่าจะเวลาประมาณ 9:30 นะครับ 9:30 นะครับ 9:30เนี่ยบ้านคุณทวดอ๋อเนี่ยบ้านคุณทวดอยู่ตรงนี้ บ้านคุณทวด อันนี้จะเป็นทางเนินสูงขึ้นนะ เป็นเนินสูงขึ้นเขา ข้างหน้าน่าจะเป็นเขาน้อย เขาน้อย ก็จะมีเขาน้อยแล้วก็เขาใหญ่ แถวนี้ร้านค้าเยอะนะ เยอะกว่าทางไป เจ้าพ่อเขาใหญ่ ร้านค้า ตอนเย็นๆกลางคืนน่าจะมี ร้านอาหารเยอะ ตรงนี้ เนี่ยเส้นนี้ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้เราเดินมาจากทิศนี้ จากเซเว่น กับ ทางไปเจ้าพ่อเขาใหญ่ นี่มีร้านตำสั่งส้มตำ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นข้าวเหนียว เอา หลบก่อน นี่อันนี้ก็ ตำสั่ง มีร้านตำสั่ง ร้านตำสั่ง ผิวไผ่ ผิวไผ่8สามแยกผิวไผ่ ผิวไผ่ปาร์ครีสอร์ทเนี่ยอ๋อ ผิวไผ่ปาร์ครีสอร์ท เปิด 7 โมงถึง 4 ทุ่ม บ้านเก่า ถ้ำยายปิก ยายปริกไง เขามีป้ายเขียนบอกไว้ตรงเข้าไปข้างใน Somewhere โรงแรม Somewhere นี่โรงแรม Somewhere แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างล่างด้วยนะ ตอนนี้เขายังไม่เปิดน่าจะเปิดตอนเย็น เปิดตอนเย็นเนาะเขาเปิดตอนเย็นใช่ไหมครับ เปิดตอนเย็น นี่ร้านอาหารตามสั่ง ตรงนี้มอเตอร์ไซค์จอดเพียบเลย อาหารตามสั่ง ร้านนานา ตามสั่ง นี่ก็ตามสั่ง เนี่ยจอดเพียบเลย อ๋อร้านนี้ ป้ากุ้งกะเพราปูเขามากินร้านป้า ป้ากุ้งกะเพราปู อ๋อ นี่คนเต็มเลยร้านนี้ป้ากุ้งกะเพราปู นี่ตรงนี้ก็มีข้าวผัดปู80ราคา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูเมนูดูข้างในนะคะ เชิญด้านในก่อนนะคะ
เดี๋ยวเที่ยวก่อนครับ ร้านเอกอ้ำ ร้านเอกอ้ำ หน้าร้อนสงสัยจะร้อนจนทนไม่ไหวแน่เลย นี่ยังพอมีอากาศเย็นพัดมาบ้างนะ แต่ร้อนชื้นสุดๆ เกาะสีชัง 12 กิโลเมตร อ๋อชื่อชาลีบังกะโล อันนี้คือชาลีบังกะโล นี่ ชาลีบังกะโล อ๋อนี่ไง โอเค เดินไปต่อ อันนี้ร้านโชห่วย บ้านคุณแม่ขนมจีนสี่ภาค ตอนนี้ยังไม่เปิด เปิดกี่โมงครับลุง เปิดกี่โมงครับ
ไหนครับ
ร้าน
เดี๋ยวประมาณนู่นนะจะเที่ยงหรือประมาณ11 โมงเที่ยงครับ
ครับ อ๋อ เปิดประมาณเที่ยง
ครับผมกำลังเริ่มจัดร้านอยู่
ครับ <laughs> ครับนี่ขนมจีนสี่ภาค
รอสักแป๊บ
แล้วก็มี เจ๊หนูอาหารตามสั่งจะอยู่ตรงโน้น เจ๊หนูอาหารตามสั่ง เกาะขามใหญ่ อันนี้วิว เกาะขามใหญ่ ร้านอาหารอิสลามก็มีนะ นี่ตรงนี้ นี่ร้านอาหารอิสลาม ต้มแซ่บเครื่องในวัว80ปลากระเบนปลาซา มีร้านกาแฟ ร้านกาแฟ
น้องเช่ารถไหม
ไม่ครับ
เช่ารถขับ
ไม่ครับ
เรื่อง
มีคนมาถามเช่ารถตลอดเลย ไปไหนอ่ะนี่ เฮ้ย
บิดกุญแจก่อนบิดกุญแจ
<laughs> อุบัติเหตุ
ให้เครื่องดับก่อน เดี๋ยว ห้องรถอีก อ่ะนู่นน่ะนี่ คือแผนนี้บิด กุญแจก่อนเวลาบิดปุ๊บ เดี๋ยวตั้งอย่างเดียวเลย แล้วเด็กจะวิ่งตัวไปห้ามร้องไห้เลย นะ เปิดรถความกระโดดห้าม
ตรงนี้ก็มีรีสอร์ทนะ นี่ชื่อว่าอะไรนะ อ๋อ รับตะวันรีสอร์ท เราเดินไปต่อ นี่อาหารตามสั่ง สองคน800ห้องละ800นี่ไง เกตแก้วเกตเฮาส์ อ๋อ นี่ ถูกมากอ่ะ800ห้องหนึ่งได้สองคนมั้งห้องหนึ่งได้สองคน ห้องละ800เอง แต่ไม่รู้รวมมอเตอร์ไซค์ด้วยไหมถ้ารวมมอเตอร์ไซค์ด้วยโคตรถูกเลย บิ๊กเฮาส์บริการห้องอ๋อนี่บิ๊กเฮาส์ห้องพักรายวัน ศูนย์เรียนรู้ธนาคารสัตว์ทะเลเกาะสีชังโดยชุมชนเพื่อชุมชนยั่งยืน ร้านอาหารติดทะเล ชาวบ้านชาวเล ร้านอาหารติดทะเลชาวบ้านชาวเล เบียร์สดนี้เบียร์ แล้วก็ coffee กาแฟ น่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะ นี่เราเดินมาจากทางนี้ จากมาเซเว่น อ๋อตำรวจน้ำ ตำรวจน้ำ เกาะสีชัง อ๋อนี่รีสอร์ท อ๋อนั่นไงที่อยู่ บนเขาน้อยเนี่ยรีสอร์ทที่อยู่บนเขาน้อยที่วิวสวยๆ เนี่ยอยู่นั่น เจ๊ดาวทะเลเผา กะเพราอาหารตามสั่ง กะเพราอาหารตามสั่ง โวชมพูวิวรีสอร์ทนี่ไง ร้านกะเพราอาหารตามสั่ง ป้าปั้นลุงวิทย์นี่มีป้าปั้นลุงวิทย์ด้วยร้านอาหาร ป้าปั่นลุงวิทย์ ร้านอาหาร ร้านอาหาร ป้าปั่นลุงวิ ริมทะเลรีสอร์ท เนี่ยติดทะเลเลย ริมทะเลรีสอร์ท เดินเข้าไปข้างใน สีชังวิลล่า โอ้ที่นี่สวยเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงที่สวยๆนี่ไง นี่เป็นสะพานไม้สวยๆอยู่นี่เองเนี่ย สีชังวิลล่า เขาจะมีห้องพัก ที่อยู่ติดทะเล นี่ ห้องนี้ก็ห้องพัก ที่อยู่ติดทะเล แล้วก็เป็นห้องแถว วิวไม่ติดทะเล สีชังวิลล่า นี่ไง สีชังวิลล่า ร้านอาหารตามสั่ง